Only when you flow through my mind, girl.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนุ๊กทูเพซีเฮสกับเกม LINE Rangers อีกแล้ว วันนี้อยู่กับ ID ใหม่ อายุ 36 วันครับผมก็ ผมก็เรียน ID นี้มันได้เดือนหนึ่งแล้วนะ ในที่สุด แล้วซื้อผมก็ max ตัวแรกของทีม โอ้ว้าว โอเคครับ ผมจะทำการสลับไปเป็น hyper นะครับ ผมได้เก็บวัตถุดิบมาแล้ว ตังพอไหมตังพอด้วย ไปเลยครับ จะรออะไร ไม่สนใจครับเก็บไหมไป2 ล้าน มันจะมีอีกด้วยเหรอโอเคครับในที่สุด เย้เจ สีชมพูแล้วเนี่ยผมก็เพิ่งเก็บมาหมาดเมื่อกี้เลย ก็ เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้ เลยคิดจานคลิปเลย นี่ ในเมื่อทำเสร็จก็รับรูบี้ไปเลยครับ อีก10รูบี้ อีก10เลยเหรออ๋อน่าจะเป็นตัวอื่นด้วยโอเคโอเค ก็ว้าว ในที่สุดนัสึผมก็ max ดี max ตัวแรกเลย ไป เกมนักสืบผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับผมเอาแหวนออกแล้วผมใส่เป็นกระเป๋าเพื่อให้มันใช้ skill มีอัตราการใช้ skill ไป PP กัน ผมคิดว่าน่าจะพอสู้ได้ ไปเลยครับ ลืมให้ดูทีมลืมให้ดูทีม ทีม PVP ผมใช้เป็นทีม3ครับก็ทีมนี้ทีมเดิมแค่ นี่มีสีชมพูมาโหโอ้โห ชื่นใจ ไปกันต่อเลยครับไป โป้ง เดี๋ยวนักสืบนายสีชมพูแล้วนะ นายต้องโชว์ความเฟี้ยวหน่อยสิ โอ้โหนักสืบผมไม่เฟี้ยวเลย แล้วก็เปลี่ยนกลับไปเป็นสีฟ้าแม่งหรอก โป้งนั่นแหละโอ้โหยิงนางตุ้มเลยตุ้ม โอ้โหโดนดาวินชีกอล์ฟอ่ะ ตัวบินผมก็ไม่แรงด้วยผมเอาใส่ทีมไม่ใช่ ไม่นะ โป้ง ขออยากพักไปก่อนนะ ว่าผมแพ้ ฟรีเซอร์ ขีปนาวุธ โอ้โหโดนพัดกลับด้วย อ่ะคูณ2ไปเลย จะได้แพ้เร็วว่าแต่ โอ้โห นักสืบไม่ได้โชว์ความเฟี้ยวเลย อ่ะผมต้องเลือกทีมดีทีมดีทีมดีๆแล้วแหละ มีตัวบินไม่เอาผมไม่สู้ตัวบินนะ มันจะมากเกินไปแล้วนะ เฮ้ยเราทำแม็กนายก็ให้เกียรติเราหน่อยดิยอมหน่อยยอมหน่อยยอมเราหน่อยก็ได้ โป้ง ให้เขา Hellfire มาแล้วก็ Hellfire กลับสิครับรออะไร เฮ้ยเฮ้ยเริ่มไม่ใช่แล้วเนี่ย <coughs> ไปอีกสักตากัน ให้ชื่นชมกับความเก่งของไอ้หัวชมพูนัตสึ ลูกมังกรกรกร ผมก็ยังไม่ได้อัพค่าศักยภาพของนัตสึเนาะ ไว้ผมเก็บได้เยอะเดี๋ยวค่อยมาทีเดียวแล้วกัน ป้าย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  โอ้โอ้ว้าวแชมเปญใน วู้แชมเปญ วู้แชมเปญ แชมเปญใส่เกียร์อะไรเนี่ย skill ดีจัดเลย ผมว่าแชมเปญแปลกๆแล้วตอนนี้ แชมเปญจงตัวแตกไปซะนั่นแหละวิ่งวิ่งอสุวิ่ง ยิงหัวมันโป้ง โอ้แชมเปญออก skill ดีมาก โอ้ว้าว สมตกผู้หญิงไงเนี่ยชื่อนีโน ก็ถือว่าทีมผมก็เก่งขึ้นในระดับหนึ่งนะระดับหนึ่งเลย ว้าว เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการอัพศักยภาพแล้วกัน โอเคครับก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ผ่านมาเข้ามารับชมและ นั่นแหละ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม หรือต้องการให้ผมทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้เลยนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ